เจ้าของบาร์เบียร์ครับโอ้โหขึ้นป้ายขนาดใหญ่ข้อความเขียนว่าเปิดประเทศแล้ว why not open the bar คือทำไมไม่เปิดบาร์เปิดบาร์ไม่ได้สักที สัญญาแล้วไม่เป็นสัญญาครับก็วิงวอนภาครัฐให้อนุญาตเปิดจำหน่ายแอลกอฮอล์และบาร์เบียร์ได้ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปในซอยบัวขาวร้านแอเรีย 51 อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับไปพบกับเจ้าของบาร์เบียร์ที่ขึ้นป้ายขนาดใหญ่ครับนี่ที่เห็นนะตัวหนังสือสีแดงเลยครับเปิดประเทศแล้ว why not open the bar ทำไมถึงเปิดบาร์ไม่ได้นะครับสัญญาแล้วไม่เป็นสัญญาอยากจะวอนภาครัฐให้ อนุญาตเปิดจำหน่ายแอลกอฮอล์บาร์เบียร์ได้นะครับก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวแล้วก็คนพัทยาอย่างมากครับป้ายนี้ นางสาวโจธนิดวนจันทึกครับเป็นเจ้าของร้านแอเรีย 51 แห่งนี้บอกว่าร้านเนี่ยปิดมานานมากเลยนะครับแล้วตัวเองก็ต้องเสียค่าเช่าเสียค่าน้ำค่าไฟเพื่อที่รอการเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะคลายล็อกแล้วก็ให้เปิดบาร์เบียร์ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้แต่รัฐบาลก็ยังเลื่อนออกไปเป็น 16 มกราคมปี 2565 นะครับ ตัวเองก็คิดว่ามันนานเกินไป แล้วรอไม่ได้แล้วนะครับก็เลยมาติดป้ายประกาศเพื่อให้รู้ว่าบาร์เบียร์เนี่ยพร้อมที่จะเปิดให้บริการพร้อมที่จะปฏิบัติตามมาตรการที่ภาครัฐได้ออกคำสั่งด้วย และยังบอกอีกนะครับว่าอยากให้ภาครัฐเนี่ยเห็นใจผู้ประกอบการ ได้ให้เปิดทำมาหากินบ้างนะครับเพื่อนำรายได้มาใช้ในชีวิตประจำวันอยากวอนให้ภาครัฐได้คลายล็อกเนื่องจาก ผู้ประกอบการด้านนี้เนี่ยอยู่กับโควิดมานานอยากให้ภาครัฐให้ความสนใจกลุ่มสถานบันเทิงบาร์เบียร์ในพื้นที่เมืองพัทยาเพราะพัทยาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกที่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในแต่ละปีเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ ทางคุณโจธนิเจ้าของบาร์เบียร์แห่งนี้ก็ วอนรัฐบาลนะครับอยากให้เปิด เร็วหน่อยก่อน 16 มกรานี้ได้ไหมนะครับทางภาครัฐเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวนะครับว่าอาจจะเปิดก่อน 16 มกราคมนี้นะครับเดี๋ยวลองรอตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ